สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย ทิ้งเที่ยงมื้อนี้ คุณตาวิถีไทยก็พามาชม ต้นไม้ด่างอีกเช่นเคยเนาะท่านผู้ชมเนาะ แม่นอย่างเนาะต้นไม้ด่างที่คุณตาวิถีไทยพามาชมนี่ นี่คือสิบแสนด่างครับท่านผู้ชมเบิ่งโน่นนี่อ่า หรือว่าเป็นสิบแสนฮาฟ นะด่างฮาฟคือครึ่งหนึ่ง ผมเป็นด่างแต่อันนี้เนี่ยด่างตัวนี้นี่ด่างเบิดทั้งต้นทั้งหัวเลยวันเถาะไปตัวนี้ อ่าเป็นสีเหลืองทองทั้งตัวทั้งต้นนะ <laughs> ตัวนี้เป็นด่างแบบอ่าซีกตัวนี้ด่างเกือบครึ่งนะพวกนี้ด่างเกือบครึ่ง ต้นไม้ด่างนี่ไปปลูกไว้อยู่ใส่มันก็งาม ดูแล้วมันก็น่ารัก สวยงามเป็นมงคลด้วยแล้วก็สวยงามด้วยอันนี้คุณสมบัติของต้นไม้ด่างมันจะต้องมีคู่กัน ทั้งเป็นมงคลทั้งสวยนะ ประการที่สามก็คือเป็นต้นไม้ฟอกอากาศเป็นต้นไม้ที่ปรับสภาพบรรยากาศให้ดูมีออกซิเจน เยอะขึ้นไหลเวียนอยู่นี่ นะ เวลาที่เราอยู่ใกล้ๆต้นไม้ที่มีความสวยงาม ดูแล้วมันรู้สึกสดชื่น แล้วได้บรรยากาศออกซิเจนเห็นไหมรอบๆเวลาสูด เห็นบอกอ่ารู้สึกมันเต็มปอดนะมันมีออกซิเจน ประการที่สี่เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครู ยกเอาต้นดะสิบแสนด่างอันนี้เข้ามาในห้องเรียนแล้วก็บอกลูกๆนักเรียนว่าลูกๆนักเรียน วันนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาด และระบายสีนะต้นสิบแสนด่างว่าซั่นโอ้ นักเรียนมักขนาดวิชานี่ บ่ยอมขาด อืม แม้นว่าสิมีสถานการณ์โควิดขนาดใดก็ตามใส่แมสเข้าไปสองสั้นสามสั้นเว้นระยะห่างนะ ล้างมือด้วยเจล อ่าตรวจ อาร์ ที เอ ที เค ก่อนเข้าห้องเรียนว่าซั่นเออวัดอุณหภูมิพุทธปฏิโททิโท แล้วก็เวลาทำกิจกรรมก็เว้นระยะห่างหนึ่งเมตรอย่างน้อยนะครูนี่สอนอย่างเดียว อ่าบ่มีกิจกรรมละลายพฤติกรรมเล่นเกมนั่นนี่บ่มีนะเกมก็เล่นทายปัญหาอยู่ในโต๊ะ อืมวาด งานศิลปะก็วาดอยู่โต๊ะใครโต๊ะมันนะสมุดดินสอห้ามยืม ให้ผู้ปกครองซื้อมาแล้วก็ใส่ของตัวเองนะ ในระดับมหาลัย นี่ คุณอาจารย์เพื่อนบอกว่า สัปดาห์หน้าให้พวกเธอไปหาข้อมูล ต้นสิบแสนด่างนะที่ มีประวัติความเป็นมาจากใสใครเป็นคนตั้งชื่อสิบแสนด่าง และใคร ที่นำเข้ามาหรือสิบแสนด่างนี่เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไทยเฮานะ อ่าเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไทยเฮา แล้วเอาเข้ามาเมื่อไหร่อ่า หรือว่า เป็นต้นไม้ที่ อืม ของต่างประเทศแล้วเอาเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นเนาะประวัติความเป็นมา หน้าที่ของใบนี่เป็นหยังจังจังเป็นด่างแบบนี้หรือแบบธรรมดามีไหมเห็นบ่ศึกษาให้ละเอียด วิธีการ ขยายพันธุ์นะวิธีการขยายต้นเพื่อเอาไปปลูกนี่ แล้วก็การจำหน่าย โอ้ได้การคุณลักษณะอะไรต่างๆ ถ้าเอามายิ่งละเอียดเอามา present ยิ่งได้คะแนนเยอะๆว่าซั่นอาจารย์ว่าอ่าได้คะแนนหลายๆ <laughs> เออ เป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ ห้างร้านบริษัท หรือว่าบ้านพักโฮมสเตย์ถ้าหากว่า ลูกค้ามาใช้บริการเนาะ อ่าเพื่อสร้างความประทับใจก็จะเอาต้นไม้ใบหญ้านี่มาใส่กระเช้าของชำร่วย เสร็จแล้วก็เอามามอบให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการมาพัก อืมมาใช้บริการบ้านพักโฮมสเตย์อะไรต่างๆเนาะอืม วันนี้ทางโรงแรมของเรามีต้นสิบแสนด่าง มอบให้กับทุกคนที่มาใช้บริการที่โรงแรมมาพักที่โรงแรมครับอ่ามาพักที่โรงแรมครับท่านว่าซั่น โอ้คักขนาด มีลูกค้าหลายท่านเพิ่นบอกว่า ผมนี่ไปพักอยู่ร้อยย่านเอ็ดเจ็ดย่านโรงแรมนี่บ่เคยมีจักเทื่อที่สิได้รับของชำร่วยที่เป็นต้นไม้มงคลมาโรงแรมของท่านนี่แหละว่าซั่นเออ รู้สึกเรารู้สึกพอใจโรงแรมของท่านมากอืม ป่าทิโททิโท ร้านค้าร้านขายร้านตำบักหุ่ง ร้านขายของเบ็ดเตล็ดทั่วไปเนาะ ห้างทองเอามาปลูกไว้ในหน้าสำนักงานหน้าห้างทองเป็นมงคล สิบแสนด่าง เรียกลูกค้านะอ่าทำให้เพิ่มทรัพย์นี่ มีเสน่ห์เมตตามหานิยมไหนอืม ปฏิโททิโทได้การ จบคลิปนี้สิไปหาสิบแสนเอามาปลูกถ้าบ่มีสิบแสนด่าง ก็สิเอาสิบแสนธรรมดาท่านผู้ชมเพิ่นว่าเออคุณตาวิถีไทยเพิ่นว่า <laughs> อ่ะดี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  โบราณเพิ่นว่า ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งคนเฮา อ่ามันบ่ค่อยมีดวงมีเสน่ห์อ่าก็เลยว่าหาต้นมงต้นไม้นี่แหละมาเสริมดวงเสริมเสน่ห์ว่าซั่นโบราณเพิ่นว่าได้ แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะและโปรดชมเพื่อความบันเทิงฮะเห็นบอก บรรดาน้องๆสกุณา ทุกครั้งคราที่คุณตาวิถีไทยมารีวิวงาน พวกเขาก็จะมาเต้นและก็ร้องเพลงจิ๊บจิ๊บจิ๊บอยู่แถวคาคบไม้นี้นี่นี่เห็นบ่นี่ อ่าร้องเพลงสกุณา ให้คุณตาวิถีไทยนะ ได้ฟังเสียงและก็ประกอบคำบรรยายของคุณตาวิถีไทยไปด้วย รู้สึกขอบคุณขอบคุณนะ บ่ายวันนี้ มันก็สีอบเอาเนาะคล้ายๆกับฝนจะตกได้ท่านผู้ชมก็บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนะ ตกลงมาโลด ต้นไม้ใบหญ้าจะได้เขียวชอุ่มเนาะเมื่อได้รับฝนอืม เอาละสำหรับมื้อนี้ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่อง ในเที่ยงวันนี้ก็คือ สิบแสนด่าง ไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจครับ ท่านผู้ชม